สวัสดีครับ
ช้างออกลูกนะครับ
พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมซันขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้เรามาดูช้างออกลูกใหม่นะครับ นั่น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  เอ้าลูกคือตัวใหญ่ไว้ทีโน เมื่อกี้ออกเมื่อกี้นะครับนี่
อยากเล่นนะฮะ
อ่าชื่นใจนะครับ ออกลูกมาเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ เอ้าออกมาเป็นน้องนาโนนี่ครับ โอ้ดูครับ เอ้านึกว่าออกมาไปเป็นช้างเชือกไหนนะครับ โอ้นาโนนะครับ ดูนาโนดูเล่นกับพี่ชื่นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตดเสียงดังเป็ดปาดเป็ดปาดอยู่ นี่จะเป็นครอบครัวของ ซุ้มหลังคาเขียวนะครับนี่ ส่วนทางนู้น ลำพูน นาโน ชื่นใจ
สูสีกับแม่แซมสันใช่ไหม
ไหนครับ
เท่ากัน
คนไหน
กับแม่แซมสัน รัศมี
อ๋อน่าจะรุ่นรุ่นสูสีกันนี่แหละครับ
อ๋อรุ่นรุ่นเดียวกันบ่
น่าน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ มาให้ดูความน่ารักของช้างในซุ้มหลังคาเขียวนะครับ ก็ อยากให้ มาดูกันนะครับ ว่าช้างแต่ละเชือกนะครับ ว่าน่ารักขนาดไหนนะครับ แล้วก็ สมบูรณ์อ้วนท้วนขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับช้างหลังคาเขียวของเราก็จะเป็นช้างที่ อ้วนท้วนสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ตั้งแต่ในแต่ละเชือกนะครับ นี่ก็คือเป็น แม่เลี้ยง ของน้องนาโนนะครับ นี่เป็นคุณป้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับหนึ่งล็อกนะครับ ล็อกนี้นะครับ ล็อกของ อ่าเจ๊ลำพูนนะครับ แต่ว่าเจ๊ไพบูลย์นะครับ ควาน ก็ต้องมามาทำความสะอาดอีกนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ซุ้มหลังคาเขียวมีควานประจำแต่ละเชือกแล้วนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเจ๊ไพบูลย์ เจ๊ลำพูนหรือว่านาโนหรือว่าเป็นชื่นใจนะครับ ก็จะมีควานครบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ควานครบแล้ว ส่วน ทางนู้นนะครับบัวบานนะครับบัวบานก็น่าจะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าควาน คือควานเจียวนะครับ ตอนนี้ควานเจียวไม่อยู่ควานเจียวไปตัดหญ้านะครับ นะครับก็เรียกว่า ความผูกพันระหว่างคนกับช้างนะครับ ช้างเลี้ยงคนคนก็ต้องเลี้ยงช้างนะครับ มันเป็น วัฒนธรรม หรือว่า แต่เก่าแต่ก่อนมานะครับ ดูดูเจ๊ลำพูนนะสงสัยจะคันนะครับ พออาบน้ำเสร็จนะครับ ช้างก็จะคันนะครับ อ่าดีครับที่มีเสาไว้ถูพร้อมเลยนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับ ดูครับนาโนเอ้ยเห็นหมามาแล้วครับนาโนเอ้าไปไปไปเล่นกับนาโนสิไปเร็ว ไปเล่นกับนาโนเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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  โว้ว ไม่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นนาโนนะครับ โอ้ เจลำพูนก็ไม่ย่อยนะครับเจอหมาไม่ได้นะครับไล่ ไล่ไล่ตบเลยนะครับไล่ตบเลย
เท่าไรเท่าไร กินดีกว่าเอ้า กินดีกว่า
ไอ้อย่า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 ตบถึกไอ้อย่าตบถึกคนเด้อ อืมอืม
กินไหม
ตอนนี้ก็มีแตงโมมาเสริมนะครับ
บ่ได้กินเลย
เดี๋ยวก็ถือเจ้ลำพูนเอาไปกินก่อนดอง
แต่ว่า
เอ๊ เอาไปไปไป ของเราองครักษ์ของเราครับไปไหนไปด้วยนะครับไม่ยอมห่างเลยนะครับนี่ครับ หวงด้วยนะครับหวงด้วยหวงควานด้วย ม้านี่ นี่ ดูครับดูสิ ดูสิ นี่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  นี่นี่ดูสิดูสินี่นี่
มาแค่ก็อีกเห็นบ่ดิ
นี่
มาคือกัน
ดูดูครับตัวนู้นยอมไม่ยอมครับไม่ยอม
อันนี้ก็เหมือนกันนี่ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมน้อยหน้านะครับไหนลองลองลองเข้าไปให้ให้เจลำพูนดิ
สองแม่ลูกครับตีกันแล้ว
ส่วนนั้นก็สงสัยจะซ้อมยุทธหัตถีนะครับ
ซ้อมซ้อมเดือน
อ่ายุทธหัตถีครับเน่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  <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย มันไม่ได้อะไรนะครับนี่มันจะตบถูกคนนะครับเพราะว่าไอ้สองตัวนี่มันมันกวน <laughs> โอ้ ไหนลองไปสิไปสิถั่วพูเข้าไปก่อนดิ กาแฟเข้าไปสิ ไปไปไปเข้าไปสิไปกาแฟเข้าไปเข้าไป กาแฟเข้าไปสิ ไปเร็ว
ไปครับ
ต้องเข้าไปต้องเข้าไป
บอกลองเข้าไปสิ
เข้าไปสิกาแฟ กาแฟก็ไม่โกรธอยู่กับเจ้าของนี่แหละโอ้
นี่ฮะหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า
สี่ตัวครับ
จะมีอาการแบบไหนนะครับไปครับไปครับ ไปไป
เจี๊ยบมันนะ
เอ๊บพิว
แท็กทีมไล่ครับ
โอ้ โอ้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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ดูครับดูครับดูครับ ดูแต่ละตัวนะครับกลางหูแล้วครับกลางหูแล้ว โอ้ ลำพูนนี่ไม่ชอบหมาเลยนะครับ
ก็เปิด
โอ้น่ากลัวมากนะครับถ้าเราเข้าไปนะไม่รู้จะโดนหมาหรือโดนคนก่อนนะครับ <laughs> โอ้
ผมอย่าลืมกดไลค์กด
เออตายแล้วครับงานนี้งานนี้ อืม นะครับ ไอ้เหี้ย
ใจเด้อ สวัสดีครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับในช่องของเราด้วยนะครับในช่องพลายแซมซันขวัญเมืองด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ อ่าตอนนี้ก็ชื่นใจกับเจ๊ไพบูลย์นะครับดูกับทำอะไรกันนะครับสองเชือกนะฮะ ทำอะไรเนาะสองเชือก อ่าดูครับทางนู้นก็ไม่ยอมนะครับ หวงหวงหวงเจ้าของเหมือนกันครับ ดูครับดูครับโอ้ครับ เอ้าลุมเลยครับลุมเลย สงสัยจะหวงเจ้าของเช่นกันนะครับหวงเจ้าของเช่นกัน อืม โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยครับเป็น อะไรที่มันไม่เข้าใจนะครับระหว่างช้างกับหมานะเอ้ยเอ้ย ดูครับโอ้โหโอ้โห ไปเข้าไปดิอย่าเข้าไปนะ เน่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  เราต้องถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอ่า เจ๊นะครับจะ จากว่าจะไล่มานะครับไล่ถูกเราซวยเลยนะครับแต่ สงสัยจะโดนนับนะครับถ้าเจอหมัดของอ่า เจ๊ลำพูนไปนะครับสงสัยจะโดนน็อกนะครับ โอ้ตอนนี้คึกแล้วครับคึกคักจัดเลยนะครับเพราะว่า มี อาการเหมือนจะว่าจะพากันเล่นแล้วนะครับ อ้าวอ้าวใครจะออกใครจะเล่นก่อนนะครับตอนนี้ใครจะออกเสียงก่อนนะครับ <laughs> นาโนเห็นหมาไม่ได้เลยครับนาโนนะครับเห็นหมาไม่ได้นะครับ ไปสิเข้าไปสิบัวตูมบัวบานโอ้ไม่ใช่บัวลอย <laughs> ครับดูครับดูนาโนครับนาโน โอ้กลางหูอู้อู้ อู้อู้ ดูครับอู้หู ดูครับแสงในซุ้มนะครับเมื่อเจอหมาก็จะเป็นอาการเช่นนี้นะครับ โอ้ น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมาก แต่ว่าก็ดีนะครับคือช้างทุกเชือกอยู่รวมกันได้เนี่ยครับก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่า ถ้า ช้างซุ้มเดียวกันถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะครับยุ่งมากนะครับเพราะว่าต้องแยกให้อยู่อีกต่างหากอย่างนี้นะครับวุ่นวายนะครับแต่ถ้าช้างไหนที่อยู่ด้วยกันได้ เราจะไปไหนเราก็สบายใจนะครับ หรือว่าจะไปเที่ยวไหนหรือว่า บางครั้งนะครับเราออกไปข้างนอกก็บางครั้งบางเชือกก็อาจจะหลุดได้นะครับ ก็ ถ้าหลุดไปเจอ ช้างที่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับวุ่นเลยครับยุ่งเลยนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลานะครับ อืม นาโนก็ เล่นดินอย่างสบายใจเลยนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็พี่ชื่นก็อยากเล่นกับน้องนะครับดูครับ อ้าวอ้าวเตะซ้ายเตะขวา อ้าว หยอกกันแล้วครับหยอกกันแล้วอ้าว ดูครับนาโนเอ้ย นอนลงครับตดดังอีกแล้วโอ้นาโนไม่ธรรมดา อือหือ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับในช่องพลายแซมซันขวัญเมืองนะครับหรือว่าต้องการช้างแห่งานนะครับพิธีมงคลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับในเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 แปด สอง เก้า สาม หกนะครับ หรือว่าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า แปดนะครับโทรคุยกันได้นะครับราคาก็คุยกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยและก็ฝาก ในโครงการของเราด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับในช่อง พลายแซมซันขวัญเมืองฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ยังไงก็ให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ